กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวบาสแพนด้าตาหวานครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ครับมื้อนี้เขา ก่อน สีเขาหน้าครับก่อนสิบวชมื้อนี้ มา บ้านซอดหอยครับ ก่อนสิไปเบิ่งครับว่าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ไปเบิ่งครับมื้อนี้ ก่อนสิไปอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งในช่องบ่าวบาสแพนด้าตาหวานนำเด้อครับ เด้อ ไป
เอาก็ว่าอันแปลกนี้
นี่ครับนี่นี่นี่
เอาลงยูทูบ
มี มีหมูอันนี้ยังเนี่ยใส่วะ
ใส่
ใส่หมู อันนี้ไก่ โครงองโอโครงไก่
อันโครงไก่ นี่หน้ากาก
นี่เนื้อหน้ากากโอ้นี่พี่น้อง ไฟแห้งเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยเป็นน่า
เห็นว่าเขาพาบอกน่ะเห็นบอกเป็นว่า
เบิ่งไปเบิ่งเสียงเป็นน่าเสียบเป็นไง นี่พี่น้อง นี่ มอสมอเตอร์เนาะเจ้าของอู่รถนี่ สุดยอดนี่ นี่ก่อนดีเซลครับก่อนดีเซลนี่พี่น้องโอ้ เป็นไงเนี่ยเป็นไงเป็นไง เออสุดยอดเป็นตาเสียบเด้
มันบ่แซ่บเนาะถ้าได้กินอยู่
สุกว่าหุ่งบ่สุกปานใดหั่น
นี่ครับเออมีเดียมแบนนี่
สุกแต่ข้างนอก
ก็ดีแล้ว
กลับมา
เฮ็ดแก้วครับเฮ็ดแก้วนี่ เออกับบ้าตาม
ให้แก้วดิ
ครับ
โอ้แก้วยังไง คือ
เฮ็ดแก้วแก้วสมแก้วสมนี่
แก้วยังคือมือแท้
โอ้ยมันดันอยู่อยู่มุมมืดมุมมืด
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวบ่าวนัดเนาะ
แก้วแซ่บๆนี่
โอ้บ่าวนัดแก้วแก้ว
ยอดดีเลย
เอาใส่บ่ใส่ลวกบ่
โอ้คนยังใส่
เขาคือแต่งตัวหรอคือจังหูสิว่านี่
ตรงเตงเก่า ตรงเตงเก่าไปอยู่รถนิสสันคันนั้นแล้วครับ
เอากินกินคนยังใส่กิน จัก ชิมมันกันหนันเป็นได้
งับแก้วนี่นี่
เดี๋ยวบอก เอา
นี่ครับ
เออเอา
กินบาทที่นี่ว้าวนี่จุแก้วบาทนี่
เออ โอ้โหเป็นไงจ้ะ
ได้เลย
อะไรจ้ะ เบากอดไปโอ้โหสินี่ นี่โอ้เบากอดตัวนี้ กอดดีเซลเอางั้นนะเออ
เราก็จะกินกับแซ่บด้วยกันวันนี้
เป็นไง
อร่อย
มันกินญี่ปุ่นด้วยเลยตำ
อ่า
เป็นจะ เป็นจะไปเปิดอันช่องได้ว่า
สุดยอดสุดยอด
แซ่บ
มึงเนี่ยไปหน่องโอ้เอาเอาเอากินกิน
อีสานบ้านเฮา
เอา
มึงได้มึงไปตัดต่อยวะเนี่ย
เอ้ยเอาไป
บ้าวินเป็นพิษได้เกมไม่มีต้องหันหน้าออกจากเลย
โรย
บีบมากินแหม ให้เห็นบัว
สุดยอดเลยป่ะ
ไอ้นะ
หลากหลายเลย
เบิ่งเก็บประเทศกินยังเป็นนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
บรรยากาศ
สดเอาสดเอา
โอ้นี่ไหมอย่างโอ้โหไม่ไหม้นี่
อ่าไม่เป็น
ยูทูบเบอร์ไง
อีกดน
เออคุณแล้วไปกับเพื่อนอีกกินหนู
อีกไกลครับ อีกยาวไกลหนทาง
เป็นว่าเบาเท่าขอทิ้งดิ
นี่แหละ ทีมงานอูรถ
โหลดจากทอด
มอสมอเตอร์ครับ ฝากติดตามด้วยครับเด้อมอสมอเตอร์ครับ ในช่อง Facebook นะครับ
รับซื้อรับซื้อหยัง เจ้า
อืม
เกิดเฮียมาหักมา
มามา
ไปตำหมกตอนแรกมันตำหมกตอนแรกมัน
หัวมันบ่
แหลบอีว่ะ ตาจนถึงตาเลย ตักแนวแนว
เตรียมไปลบคนใกล้เหตุนายกอยู่
นี่นะครับพี่น้อง ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็กด Subscribe กดติดตามช่องบ้าบ้าแพนด้าตาหวานด้วยครับเด้อส่วนผมก็มีคลิปซ้ำนี่แหละครับ ว่าจิ
Wow.